สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับมื้อนี้มาย่ามหมองเพิ่นนอนสุ่มเนาะมันเขาสิเข้ากลางเดือนกุมภาแล้วครับมื้อนี้บ้านโนนแต้นตำบลแขมอำเภอพิสัยศรีสะเกษเนาะพามาย่ามพี่ย่ามน้องบ้านโนนแต้นนะครับเพิ่นไถกบต่อสร้างเบิดแล้วฟังนี่เพิ่นปลูกดอกกระเจี๊ยบนี่กกอะล่างกกสะแบงนี่นี่มาย่ามมาย่ามนะครับผมนี่สุ่มหนึ่งตะกี้เพิ่นนอนสุ่มตั้งแต่เอ่อต้นมกราผมผมมาถ่ายคลิปเพิ่นเนาะครับเนาะพี่น้องก็ให้ความสนใจในบรรยากาศเนาะครับมาเบิงพักเบิงมีมาเบิงเพิ่นเขาไปบาทหรือยังมานอนสุ่มนะครับผมตาสวัสดีครับยายสวัสดีครับสบายดีเนาะสบายดีเนาะ
สบายอยู่แต่บ่มีเงินใช้ปานใด
เนี่ยจังไหนมันกับทุกคนตัวนั่นเงินเงินมันพอใส่อยู่แต่อยากมีหลายนั่นหัวเราะหัวเราะ <laughs> อันเข้าบ้านแล้วบ่
ยัง
ยังนอนสุ่มอยู่บ่นี่
ยังนอนซุ่มอยู่
โอ้
ไปไหนมาจากไหนนี่
ก็มายามตาติ
บ่
ครับมายามว่าโอ้เพิ่นเข้าบ้านหรือยัง
ยัง
โอ้ก็เลยเป็นจังไดสุขภาพ
ว่าสุขภาพอยู่ท่านละตามเท่าละ
โอ้ครับ
นั่ง
ครับโอ้
นั่งขาน
จอดรถดิ
คือไว้ใกล้สิ
มันกล้าเข้ามา
โอ้ตัวเขาก็แล่นเข้ามาอยู่
บ่รถมันรถหน่อยบ่แม่นรถใหญ่คือเพิ่น
รถน้อยสิล่ะเขาก็แล่นมาทุกมื้อ
ครับ อืมเอางัวไปนี่อยู่บ่บัดนี้
พวกเอาไว้
โอ้โทษเด้อคุณตาเอ้ยผมมีหอยาพร้อม
เออไม่แล้ว
แน่นอนดีๆ
ยาพื้นบ้าน
บ่
บ่แม่นพื้นบ้านหรือยาเจ๊ก
บ่
เจ๊กบ่ฮู้ปลูกดอก
มาเห็นหยังเอากล้วยมาเห็นหยังนี่
บ่เห็นงัว
วันนี้ก็ผูกได้เดินนี่บ่งัว
ผูกไว้เท่านี้
บ่แล้วก็นอนเฝ้าจังซี่
นอนเผาอยู่พี่
โอ้ว่ามาเบิ่งกกกระเจี๊ยบแน่โอ้เพิ่นกำลังว่าเพิ่นกกกระเจี๊ยบใหญ่มาเบิ่ง
โอ้ยเจี๊ยบงัว อันนี้อ้ายเพิ่นขาดมากินฮอดพี่
อิหยังอิหยังขาด
มื้อ มื้อคืนนี้บ่ขาดแน่มันบ่ได้ผูก
อืม
โอ้ยว่าพอแห้ง
ครับอืม โอ้มันก็แห้งเร็วเนาะ
แห้งเร็วแห้ง
แห้งเร็วแห้ง
ล่มเสียล่มผาดปวด
โอ้ยายออกมาเห็นยังนี่
ย้ายออกมางัวเขาคลองนี่เขาลัก
เอามามามาลามไว้นี่ใกล้ๆนี่ อืมเอาโอ้มันบ่คันคายบ่มันห่อนแล้วเด้
ไอ้
ซุ่มนี่แม่ซุ่มนี่
อุ้ยหนาวได้เลยกลางคืน
เออ
มันเย็นนะอากาศมันเย็น
โอ้บ่ทันเข้าบ้านผมนึกว่าแต่ตาเข้าบ้านแล้ว
บ่ บ่ได้บ่บ่ได้เข้าไว้ดอก
เบิ่งติ ครับ
พุ่นละ เป็นสามเกือบเบิดพุ่นละ
เดือนสามก็คือปุ่นที่ต้นเดือนมีนาปุ่นที่สิเข้า
พุ่นแล้วต้นเดือนมีนาพุ่นละ
โอ้ ครับครับ
เพราะว่ามีหมู่หลายอยู่นะ
อืม
หมู่แบบบ่อึด
อืม
ก่อนอยู่นี่
คุณตาเว้าภาษาสวยให้ฟังเนอะโอ้คนพี่น้องสนใจหลายเด้ภาษาโบราณบางคนเพิ่นว่าสำเนียงก็บ่คือกัน
บ่ บ่บ่คือกันดอก
บ่คือกัน
อืม
แบบว่าแต่ละถิ่นแต่ละหม่องบ่คือกัน
อืม
จุดเริ่มต้นที่เว้าภาษาสวยให้ผมฟังก็คือคุณตาได้บอกให้ฟัง
บ่
ว่าผมไปทางเมืองจันทน์เมืองหยัง เว้าคือกันอยู่
เออ
บัดนี้สำเนียงบ่คือกันความหมายบ่คือกัน
เออ
โอ้ภาษาสวยแต่จุดกำเนิดก็จากคุณตานี่แหละเว้าให้ฟัง <laughs> ว่าเออ ด่าร้องหยังนะคุณตาว่ามันบ่คือกันนะเวลาขนาดว่าเวลาตรงกันเวลาบ่ตรงกันก็ยังบ่คือกัน
เออ บ่คือกัน บ่
อันกันภาษากันคือกันอยู่แต่ว่าตีความหมายไปบ่คือกัน
บ่คือกัน
โอ้ก็แปลกดี
โอ้ยตามัวแล้วปกติบ่อันนี้
อืม แปลแว่นมันนะ
เอากันก่อน
โอ้ใส่แว่นนี่ครับคุณออกทีวี ออกช่อง YouTube นี่ออกใส่แว่นเลยครับนี่เพิ่นนี่นี่ของแท้ครับนี่ ของใหม่ตัวดาวใหม่ตัวนี้
อืม
ไม่เยี่ยมเลยจักบาทครับคุณตาเย็นนี่
ฮะ
จักบาทนี่
โอ้ยบ่หลายบาทดอกเดี๋ยวนี้
สี่ จักร้อยนี่โอ้เป็นพันหรือมั้งนี่
บ่
ถึงบ่
สามสี่ร้อย
บ่
เออมันบ่แพงเลยล่ะ
โอ้รุ่นเก่าเลยครับนี่
วิทยุท่านี้มันบ่
ก็ยังใส่ทานอยู่เลยครับนี่
ใส่ทาน
โอ้นะเอาเบิ่งรีวิวอันทานินให้เบิ่งเลยบัดนี้นี่ของเก่าแก่เด้ มาหาของเก่าคุณตานี่
บ่เก่าดอก ของซื้อมาเมื่อวานก่อนนี่ล่ะ
ตั้งแต่วันนี้ที่เป็นกากบเลยกระตาแผะเดี๋ยวนี้เป็นเป็นเป็นยี่ห้อใหม่
อืม
เว้ท่านอยู่ในนอท่านที่ผมที่ท่านอยู่ <laughs> ตากบตัวนี้มัน
อะ ตัวนี้มันก็สร้าง
บ่มัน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 เปื่อยบ่มันยามมันเบิด
บ่บ่เปื่อยเพราะมันมีอันนั้นนะ
มันเฮ็ดดีกว่าเก่าเนาะ
เออมันขอบอันนั้น
โอ
เป็นขอบส้แตนเลส
ยังใส่ถ่านเสยแต่ก็ไฟฟ้าก็ใส่ได้ครับนี่แต่แต่สมัยเก่าอีดีนี่ไฟฟ้าก็ใส่บ่ได้เด้
ใช้ได้ อืม
โอ้แน่นอนเลยครับทานินโอ้ทรานซิสเตอร์ เอ เอ็ม มีบ่เย็นนี่
มี
บ่
เออ
มันมันมีรายการวิทยุ เอ เอ็ม อยู่บ่
เออมี
โอ้ก็ยังมีอยู่ใน เอ เอ็ม เนาะ นี่ครับของทานินของแต่ตะกี้ไพ่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้สมัยก่อน ไผมีรุ่นนี้ถือว่าสุดยอดออกมาให้มาหน้า
เขาก็ใช้แต่รุ่นนี้ล่ะของไผก็ได้เออ
เป็นหมู่ ครับเป็นผู้เป็นหมู่เป็นพวกได้นะครับ
เป็นหมู่
โอ้สุดยอดนะครับ โอ้ผักชีเพิ่นงามคักเลย
โอ้ยสิงเอ้ย ถอยพูดลูก
ผักชีเพิ่นงามคัก เอายังเหงื่อนี่
เอา เอาไปใส่แจวเนี่ยลูก
อู้โทษครับ
อู้
นี่คุณยายอันนี้ออกมาให้มาหน้าเพิ่นก็ตัดกล้วยนี่คือคนโบราณเด้
ก็กล้วยให้งัวแล้ว
บ่ได้บ่ได้ขนฝุ่นขนอันนี้ได้แบบว่าออกมาหน้าแต่ละเทื่อก็หาฝุ่นหาไม่ใหม่ในเฮือนน่ะ
ไม่ใหม่
ครับออกมาในทงในทงหน้านี่คือแบบวิธีเก่า
อืม
อืม บ่ โอ้นี่นี่นี่เพิ่นยังนอนอยู่เด้อครับนี่ มาเบิ่งนี่
เปิดเบื้องรถ
ยายยายมานอนนำอยู่บ่
บ่
นอนผู้เดียวนี่
นอนผู้เดียว
แน่นอนนี่ดีครับโอ้สุดยอดไต่กกกระเดาแล้วแล้วซุ่มนั่นเพิ่นมีคนนอนบ่
ซุ่มนั่นเพิ่นเอายานง่วงออกลูก
ก็เลยเข้าบ้านแล้ว
เออก็เลยเอาเข้าบ้านก็เลยเพิ่นไถนาหุด ไว้
โอ้แน่นอนนี่ดีคุณตามานอนสุ่มผู้เดียว นะครับแน่เฮ็ดกินอยู่นี่อยู่บ่นี่ หรือเป็น
ไว้ต้มไว้ต้มน้ำร้อน
โอ้กินกาแฟเนาะ
เออกาแฟ
เบิ่งเอาป้าขึ้นแน่หรือบ่ครับคุณตาครับ
บ่
โอ้บ่ทันได้เอาขึ้นเลย
บ่บ่กล้าเอาคืนหรอก
อืม
มันเย็น
มาเยี่ยมยามถามข่าวคุณตาเนาะ
น้ำยังท่วมหัวอยู่
เมื่อไปตูพักพักอันนี้เพิ่น พักไอ้
น้ำมันยังเลิกแห้ง
ผักชีลาวนะครับเพิ่นสิเอาไว้แนวบ่นี่
เออมันมาถอกกันไว้เนี่ยเอา
โอ้
เด็ดเอาไปกินนะลูก
อืม ครับ นี่ก็คือไอ้ตัวผักอีตูเพิ่น ป้าพันได้ขึ้นได้ครับผมแต่ว่าพูนมองเพิ่นค้นเพื่อนคนไทยกบต่อสร้างเบิดล่ะ
เออ
ส่วนปานุ
จ้ามันไถว่าท่านใดหรอกเพราะว่ามัน ยังผูกงัวอยู่
อืม นี่คือโอ้ยลมดีเลยมื้อนี้ ลมบ้านเฮา
เออลมดีลม เตือนเตือนอย่างไรหรอก
พ่อนอนพ่อนอนสุ่มเล่นอยู่ครับ เดือนสามออกใหม่บ่เพิ่นเดินว่าออกใหม่บ่นี่
ออกไม่
เนาะยังออกใหม่อยู่เพราะว่าพ่วมพ่วมจำเขามาหันเนาะ
อืม ออกไม่ เออเออมันไก่สีแรมนั่นแหละเออไก่สีกลางเดือนนั่นละ
อืม อืม
มืออื่นมือฮือกับ บุญกะจีหันละ
ครับเออบ่โดนบ่โดนวันพาสิฮอดสิฮอดนี่เนาะ
เออมันพระสิฮอด
วันมาคาพอดีตัวบุญข้าวจี
เออบุญกะจี
วันนู้นแต้นก็เฮ็ดบุญข้าวจีมื้อนี้คือกันบ่
ฮะ
มือมือเดือนนี้คือกันบ่มือวันมาคาคือกันนี่บ่พาสิฮอดนี่แม่นบ่
เออพระสิฮอดนี่
โอ้บ่โดนแต้นก็เฮ็ดบุญข้าวจีมื้อนี้ตัว เบิ่งติล่ะบ้าน
สิบห้าค่ำพุ่นละบุญกะจี
ครับ โอ้บรรยากาศดี ว่าเออเห็นเพิ่นอยู่สองตายายก็เลยผ่านมามาทายซะเองว่าหั่นน่ะ
อืม
ซะเองอยู่บ้านเนียง
โอ้เสเองเพิ่น
ครับบ้านน้องเข่งบ้านน้องเข่งบ้านเนียง
โอ้บ้านนกเข่ง
ก็เลยเลยมาเอ้ยเห็นคุณตานั่งอยู่นี่ก็มามาเลาะเบิ่งก็น่ารอถามข่าวถามข่าวเบิ่ง
บ่
ครับ โอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดี
ตัวนี้ก็ ผัก อีตูเล่า
ครับหอมเลยนี่
หอม
ไม่ได้หน่อยสิหอม
ซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้
กินข้าวบ่จังหวะมานอนบัดนี้
เขาเขาอันนี้
เขาเอามาส่ง
ลูกเอามาส่ง
โอ้ดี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  บ้านนุ่นแต้นเพิ่นสิเอามีมีกองเฟืองโบราณหลายเด้เป็นบ้านที่ว่าอนุรักษ์ของเก่าหลายอยู่ใส่รถไถเดินตาม
เออ เออ
แล้วก็เฮ็ดขนเฟืองขึ้นเองเจ้าของโดยใส่แรงงานเจ้าของ
เออ
บ่ได้จ้างเด้
บ่
ส่วนหลายบ้านนุ่นแต้นเพิ่นใส่วิธีเก่าๆยังขยันหลายผู้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเก่งๆยังหลายอยู่ นะครับ
ยันคือกวมมันละ
ครับสุดยอด
หลังกงมันละ
นี่เพิ่งที่คุณตากันยังยางแบบอันนี้เลยนะครับ โอ้บรรยากาศเนาะมามายามซื่อนะครับมื้อนี้ถือว่ามายามมาถามข่าวเบิ่ง
อืม ตัวนี้นี่เมียงนี่
<laughs> กินเมียง
เมียง เมียงตะไคร้
อืมผมไปเห็นบักเดือมหันผมบ่ฮู้จักแหมถามผู้เฒ่า
หมกเดือ หมกเดือได้กินแจ่วตะไคร้นี่แจ่ว
โอ
พี่กล้วยนี่ก็ดี
้ครับครับอืม เอาได้เห็นสุ่มเนาะ
อืม
ได้เห็นสุ่มได้เห็นกองฟางได้เห็นคุณตาเบิ่งเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นว่าบ่มีหยังดอกบ่มีแต่เงินใส่เพิ่นว่า <laughs> มีดอกเงินใส่แต่บ่มีหลาย
บ่มีหลาย
ครับครับมีมีทุกคนนะแต่บ่มีหลาย
มีทุกคน
ครับอืม
ใส่แต่เงินนั่นละ
ครับ
ไผก็ได้มีบ่ทุกมีก็ใส่เงินหมด
ครับของแลกเปลี่ยนเนาะ
อืม ของแลกเปลี่ยนแต่บ่มีของไผพวกคน
แข็งแลกเปลี่ยน ครับบ่มีของไปเพราะคนยามนั้น
อืม
เขายัดใส่ปากให้เขาไปบ่ได้
เอาไปเวลาเขาแกะเอาอีก
<laughs> เขาแกะออกความเซ็ตซับเปลือเบิด
อืม โอ้ย
<laughs> โอ้ โหตัดใหม่สุมฐานด้วยนี่
ตัดนะจ้างเขาตัดหมู่บ้าน
ครับเอามาสุมฐาน
เออ
มันใต้ตัวต้นนี้บ่แม่นบ่ต้นนี้ มันโกน่
บ บ่ใต้เพราะอันนี้ลูก
บ่
อืม
โอ้ตัดลงตัดอันนี้
ตัดลง ผู้ละเดือนมีนาจังสิเอาเมื่อ
ให้มันแห้งบ่
ให้มันแห้งก่อน
สุมไม่แห้งบ่ตา
สุมบ่แห้งเด้อสุมให้พ่อมันมานี่
อืม ให้ให้มันคายย่างออกก่อนเนาะ
เออคายย่างออกก่อน
นี่กกกระเดานี่กระด้นคักเลยต้นนี้
โอ้ย
ใหญ่
บ่ฮู้ดอกเกิดออกก็เห็นจังซี่เอง
ไม้มันจะใส่ได้ได้ตา
ใส่ได้ตัวใดเอาใส่ได้สิเฮ็ด ตั้งนั่ง
หมูมันซื้อมันซื้อนั่นน่ะไม้ต้นนั้นไหมซื้อคัก
เออ
อืม
ต้นนี้ซื้ออยู่ก็ได้ต้น
ครับ มาเห็นหมองมาอยู่หมองนี้มันคือบรรยากาศเก่าๆไหมรู้สึกว่ามัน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 มีความสุขมันผ่อนคลายไหม
ของโบราณ
ครับมันเป็นแบบว่าเออคุณตาก็อารมณ์เบาๆสบายๆมันก็มีความสุขนะครับหมองนี้
มัน
หมองอยู่หมองเศร้านี่เพื่อเพิ่นบ่อยากเข้าบ้านเนาะ
บ่
เข้าบ้านไปแล้ว เวียนหัวแล้วบัดนี้มันวุ่นวายกว่า
งุดหงิดจังไรดอก
<laughs> ครับอืม
มันก็ หลายอยู่ มันหน้าไก่กันเขาก็เอาไว้มาจุ่มกันหน่อยนะ
อันเนี้ยมาฝากบ่ ฝาก
บ่ก็มานอนกันนอนข้างนั่น
เนี่ยเพิ่นก็ยังนอนอยู่บ่
นั่นก็นอนคือกัน
โอ้ก็แม่แล้วมีหมู่เนาะ
มีหมู่
รถบ่มีเสียงรถเสียงเดือยังสบาย
บ่ต้องพี่ก็ กำลังเก่า มันเอาไว้นี่ใกล้ๆกันนี่
อืม ครับครับครับอืม หน้าคนละหน้าติดกัน
อืม
เป็นพี่น้องกันนะก็มาอยู่ในกันโอ้ดีดีดี
พี่ก็หน้านั่นเพิ่นก็แจ้งขึ้นขึ้นก็บ่แจ้งแล้วตีสามนี่เพิ่นก็ลุกมาดังไฟต้มน้ำร้อน
กินกินด้วยกัน
เออมากินนำกัน
นี่มีสภากาแฟอยู่ด้วยครับในทุ่งนากันยังมีสภากาแฟเลยครับเพิ่นว่าโอ้สุดยอด
มีเออ ต้มกาแฟ
โอ้ยซ้ำนี่ก็พอแล้วตาอย่าเอาเงินยังหลายแต่ความสุข ไปอยู่กับธรรมชาติแต่อยู่กับ
อยู่
อันนี้
ซ้ำนี่ละ
อันนี้สามสี่มื้อมานี่ฝุ่นหลายนี่แสบตาบ่
โอ้ยแสบจะ
บ่
ตามั่วมัน
เพิ่นว่าอันดับหนึ่งมาหั่นน่ะอันดับหนึ่งอันดับสองของของของศรีเกษน่ะนะ
เออ สีเกตนี่นี่ เออ โอ้ย
แสบแสบตาอยู่บ่
แสบ
ห่วยผมว่าแต่บ่แสบอืม
แต่หายใจลงอยู่ดีอยู่
บ่
แต่ว่ามันข้วนมากมันมั่วนะมัน
มันมันบ่โปร่งแบบนี้เด้มื้อนี้มันยังถือว่าฝ้าโปร่งมันหลัวๆจังได๋นะคุณตาผม
เออมันนี่ เออ ชูมือมัน แบบว่าจะว่าเป็นยังไงโอ้ย
อืมขนาดอยู่ในธงในทางกันยังได้ผลกระทบเด้เนาะ
เออ
อืมปีนี้เพิ่นก็บ่ให้เผาเด้
บ่ให้เผา
เฮาก็บ่ได้เผาละอืมบ่เผาก็ทากบเอานี่บ่เป็นหยัง มันก็เปื่อยอยู่เด้เนาะ
เออเปื่อย
น่ะเปื่อย อืม
เปื่อยดีคักแล้วทั้งเปื่อยดิ
ครับครับ มาถามข่าวกัน
เขาก็ห้ามเผาถ้าเฮาก็บ่ต้องเผามัน
วันนี้มันควรจังซี่ก็ยังอยู่อยู่หน้าอยู่บ่อันที่ว่ามันแสบตาแม่บ่บ่ได้เข้าบ้านบ่
มันแสบเพราะหยังถ้าเฮาดังไฟทีละ
โอ้พอแต่ว่ารำคาญรำคาญ
เออรำคาญลมมันวันไปด้วยนะ
ย่านเฮาหายใจเข้าไปตีตา
หายใจไปก็บ่เป็นหยัง
<laughs> ทน
แต่โบราณมันก็อยู่จังซั่นนี่
เออทนทานยาแต่ว่ามันบ่โบราณได้ฝุ่นเดี๋ยวนี้ตะกี้มันบ่มีฝุ่นในบ้านเฮา
บ้านตาเฮาบ่มีแล้ว
อืมแล้วมัน
มัน มาทั่วทีมแล้วเนาะพวกสมัยเขาก็ปล่อยมานี่เพิ่นสู้กัน
มาทุกทีมเนาะ ครับครับครับอืมโอ้สบายดีเพื่องมือกล้องว่าอุ้นั่งสบายมันสบายใจนะมาคุยกับ
อืม
คุณตาตะกี้หูบ่ว่าผมใฝ่ฝันผมเป็นงานประจำมันเครียดหลาย
อืม
ผมว่าอยากนั่งเว้ากับคนเลี้ยงควายน่ามันสบายใจดีผมว่านี่มื้อนี้กับความฝันผมเป็นจริงได้ได้มาคุยกับคุณตามันสบายใจ
อ่า สบายใจ
อยู่แบบจังสี่นะอยู่แบบง่ายๆ
เออง่ายๆ
มาขอคนอยู่ง่ายๆมาขอคนอารมณ์เบาๆมาขอคนมันเท่า
เออ
อารมณ์มันสบายเหตุงานหลายตะกี้โอ้ยขึ้นฮอดบ้านเด้ขึ้นฮอดบ้านได้มื้อนี้ก็ความฝันผมเป็นจริงได้
เออแม่น
แล้วก็ผมก็อยากบอกต่อท่านผู้ชมว่านี่ความสุขทำนี่ก็ดีแล้วละบ่ต้องมีหลายปานใดดอก
แม่ เออ
แต่ว่าก็ต้องอย่าขาดเด้บ่มีหลายก็อย่าขาดได้กันขาดกับธกสเนาะคุณตาเนาะ
บ่ เท่านั้นแหล้ว บ่มีดอกคนสิบ่ติด ธกสเอ้า
<laughs> ครับผมเอามาหมุนเนี่ยเพราะมันได้หมวผมหมุมปี้คือคุณตาว่า
เออ
จากคลิปที่แล้วได้คุณตาว่าเอาพอมันหมุนท่าน
เออ พอทัน
เออเพิ่นมีอยู่แล้วครับเพิ่นทอมโตซื่อๆคันบ่มีบ่มี คันบ่มีสิไปขายอันลูกชิ้นหรือสาวกล้วยบ่ใช่กันมานั่งอยู่จังซี่ทำท่าว่าว่าบ่มี
บ่บ่ไปบ่รอดอก
ครับครับครับ
ตายจะตายจะกลัวบ่แม่นเสากล้วยสิ บ่แม่นถ้าเฮาสิไป อันนี้รถสิบ่ชนถ้าเฮาสิไปชนรถ
ครับครับมันบ่ไหวสังขารมันบ่ไหวเนาะ
เออ สังขารมันบ่ไหวแล้วเออ
ได้อยู่ทำนี่ก็ถือว่ามีบุญละตาครับผมอ่า
ก็มัน
ได้มีบุญหลายล่ะผมก็ได้มานั่งคุยมื้อนี้ก็สบายใจอยู่
เออ
สบายใจกว่าในวิถีของความสุขที่ว่าเคยอยู่สมัยตะกี้เนาะ
เออ
ได้มาเบิ่งสุ่มเบิ่งหยังโอ้ได้มาเบิ่งทุ่งนาแบบนี้โอ้
มันก็คือเก่าล่ะ
บรรยากาศ ครับครับ มันมันคือบ่คือเก่าแต่วัตถุเนาะตาแต่ว่าบรรยากาศหรือว่าที่เฮาเฮ็ดคือเก่ามันก็ได้ความสุขคือเก่า
อืม ได้แต่เฮ็ดคือเก่ามันก็ได้แต่ หากบหาเขียดมันบ่ได้กินคือเก่าเด้
โอ้ตัวนั้นที่มันมันมันมากับวัตถุเด้กับวัตถุก็คือรถไถ
เออ เออ เออ
แล้วก็การทำนาก็เฮ็ดแบบใหม่ได้บาดนี้
เออ แบบใหม่แล้ว
มือเดียวแล้ว
มือเดียวเดียวใส่รองเท้าหวานแล้วเนาะ
มัน ครับมันนี่ก็มีเคมีเข้ามาที่ล่ะก็เขียดจะหน้าหรือว่าหยังมันสิเสียไป
เคมีติล่ะ เออ
อืมยาม
จักว่าปุ๋ยเคมีจักว่ายาฆ่าหญ้าเออสารพิษมันหลาย
ครับ ครับ ยามนั้นก็มาโอ้ยเพื่อสิได้ไปโรงเรียนพ่อแม่หาโศกยุจีพ่อแม่หาเก็บ
โอ้ย
ส่วนเก็บเห็ดหัวหญ้ามาต้มมาแกงให้กินได้กินไปโรงเรียนเด้
เฮ็ด อันโตแซ่บมันเฮ็ดหัวหญ้าแล้ว
ครับ
มันหอมเด้
ครับครับสุดยอดเลยตัวนั้น
เอามาออมมาอุ
ครับครับครับ
น้ำแข็งๆเห็ดเพาะ
อื ม
ผสมใส่กันโอ้ยจะเป็นแซ่บคัก
ครับครับเอา อืม
เดี๋ยวกินตัวนั้นคือคือสิบ่ฮู้เฒ่าเขาแน่ลบหลังนะคิดลบหลัง
มันมันแสบเด้เฮากินอยู่ก็ยังแสบคือเก่าเด้
ฮะ แซ่บคือเก่า
ครับแต่ว่ามันบ่มี
เออ มันบ่มีติล่ะกอมัน
<laughs> แต่เพิ่นย่างไปมาผูกงัวเนาะตาเนาะแล้วก็ย่างเขาเมื่อนี่เก็บได้เป็นโอ้ยได้แกงหนึงแล้ว
เออ หอย ผู้บ่มีคุออกมาก็ใส่เสื้อนี่แหล้ว
ครับ
เก็บใส่
เอ
เสื้อ
อพกนี่
พกเมื่อ
อืม ก็ได้แล้ว
เออได้แล้ว
เพราะว่าความวิธีเก่าๆมันก็ม่วนเนาะได้เว้ากับผู้เฒ่ารุ่นเก่าเว้ากับ
ม้วน เออ
คุณตานะครับเว้าแล้วเพิ่นก็ใช้ชีวิตเก่าวิธีเก่าๆสิมันมีความสุขก็เลยมาแวะยามเพิ่นมื้อนี้
เออ เออ
มาแต่ไทย
ดีแล้ว
ลำซะเองบ้านโนนเข่งก็เลยแวะมาถามข่าวๆเบิ่ง
ดีก็เลยแวะมามานี่
ขอบ ครับผมครับผมขอบคุณคุณตาหลายครับที่ว่าเอ่อมาให้ยามให้ยามมื้อนี้ครับผมอ่าครับ
เอ อ เจริญเจริญไปเถอะ
ครับ
งานเหตุการณ์
ครับผม
อืม